ถ้าขึ้นขนาดนี้ใช่ไหมครับ
อย่างเงี้ยนะครับ เกือบ100 ปี
เนี่ยตะกรุดใช่ไหม
สุดยอด
กี่ปีแล้วหลวงปู่ทิมผมก็ไม่ไม่
สุดยอด นี่ตะกรุดเนี่ยนะ
ครับไม่ตะกรุด
อ๋อเนี่ยอยากให้อาจารย์วิเคราะห์ตะกรุดนี่เลย
เราก็วิเคราะห์ดูด้วยว่าไม่ว่าเป็นทองคำหรือทองเหลืองนะครับเราวิเคราะห์ได้
ข้อดี ครับ
นะ ถ้าทองคำมันก็ออกมาเป็นทองคำมันไม่หลอกเราหรอกเครื่องครับ
ครับ
ไอ้ตัวนี้ มองด้วยตาพอบอกได้ไหม
โน ผมจะเลือก
ทองเหลืองกับทองฝาบาทยังบอกไม่ได้
ผมว่าเป็นทองเหลืองถ้าให้ผมมองนะ
ใครเขาบอก
ในความชำนาญของผมนะ
เดี๋ยวเรา จะพิสูจน์กันนะครับ
อ่ะ เอางี้ดีกว่า เบียร์สักคนละลังไฮนิเก้นนะเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวคุยกัน
โอเค
ได้เลยอาจารย์
โอเคเดี๋ยวเราจะพิสูจน์องค์
ผมว่าไม่ใช่ทองคำ
โอเค
โอ้
เราจะ
ใครจะว่าทองคำมั่ง
เฮ้ยเจ้าของนี
เสียที่จะเสียไฮ่นิเก้นลังไหม
วัน นี่เจ้าไม่เจ้าของเขาต้องบอกว่าฝังตะกรุดทองคำ เอาละ
ไม่รู้ล่ะถ้าเจ้าของยืนยันถ้าเจ้าของยืนยันก็
คือเขาได้มา เขา นี่ของพี่อะไร
ไม่รู้อ่ะ
เขาบอกว่าไงตามที่ได้มาเอาตรงๆเลย
อันนี้ฮะ
เขาบอกฝังตะกรุดทองคำใช่ไหม
คือผมได้มาเนี่ยผมก็ไม่ได้มาโดยไม่รู้กันแหละ
ไม่รู้
แต่เขาต้องบอกบ้างแหละตะกรุดทองคำไหม
ว่าทองคำ
คือผู้ใหญ่
เขาต้องบอก
ให้มาบางทีโอ้ไม่กล้าถามมันพระทองคำหรือทองเหลือง
เออ
เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ตะกรุด
อย่างเงี้ย
ครับครับ
นะด้านหลังของหลวงปู่ทิม
ครับ
นะครับที่คนส่วนใหญ่บอกว่าฝังตะกรุดทองคำ
เหรอ
คนบอกใหญ่นะที่ผมได้ยินมา
ส่วนใหญ่
ไม่
ส่วนใหญ่บอก
ใช่ไหม
อย่างนี้ถ้าเบียร์ลังหนึ่งนี่มันรวมค่าตรวจเรียบร้อยใช่ไหม
โอเค
ไม่เกี่ยว
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวโอ้ย
มีการต่อรองอีก
ค่าตรวจสอบแค่200บวกไอ้บวก500 700เองจิ๊บจิ๊บถือว่าช่วยซื้อเครื่อง
โอเค
ไอ้ยะ
โอเคโอเค อันนี้เราจะมาทดสอบด้วยว่าเป็นทองคำหรือไม่สำหรับคนที่เก็บพระหลวงปู่ทิมนะครับ
จัดเลยอาจารย์
ครับ
จะได้เข้าใจตรงกันว่าฝังตะกรุดทองคำตะกรุด
ถ้า เป็นทองคำผมก็จ่ายลังหนึ่งถ้าไม่ใช่ทองคำทางนี้ก็จ่ายลังหนึ่งแค่นั้นเอง
อ่า
ไฮเนเก้นลังหนึ่งกี่ตังค์
โอเค
ไอ้ยะ
จะเอาพี่ตรวจ
แล้วกินร้านไหนฮะ
ร้านไหนก็ได้
ไอ้ยะ เอา
เราแต่จริงๆแล้วไม่มีใครเคยทำนะครับ
ครั้งแรกนะครับ
มาทดสอบเลยว่า
องค์แรกองค์แรกเลย
คุณแขน ของพี่ต้องได้รับมาว่าเป็นตะกรุดทองคำแน่นอนแต่จริง
แต่ก็ได้ยินมาอย่างนั้นนะครับแต่ก็ยังไม่แน่ใจ
เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่า
เดี๋ยวรอดูผล
เราเอ้ย
ดูผล
โอ้ยมีโค้ด
อุ้ยทองคำเว้ยแน่นอน
เอาสิ
โอ้เอาสิเอาสิเอาสิ
อาจารย์ใส่หมวกทองคำเลยนะครับเราจะทดสอบ
แหม ลังหนึ่งผมก็เสียเอง
ไม่ปกติก็กินหนักเกินสองลังอยู่แล้ว
โอเค
นี่ครับ
สุดยอด
สแกน
ชื่ออะไรฮะรหัส
พี่ขอหมายว่าหมายเลขประจำตัวประชาชนไปเลย
ครับครับ
มาด้วยเลย
อ๋อวิเคราะห์ไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วิเคราะห์ไปแล้ว
วิเคราะห์ไปแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ช้าไปหน่อยนึง แหมรีบจะกินเบียร์เลยรีบมันช้า
โอ้โห
นี่นะครับเพื่อพิสูจน์
เขาบอกพอตกเย็นมาปุ๊บนี่มันถึงเวลาแล้วไง
เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการวิเคราะห์ว่าตะกรุดทองคำหลวงปู่ทิมเนี่ย
แน่นอนผมเสียลัง
โก 90%
โอ้
โก
โปรเลยครับ
ไม่ใช่
นี่ไง
โกยังไงก็โก
นี่ไง
โอ้สุดยอดเลย
รู้แล้ว
มันไม่หลอกเลย
เอ้า
โอ้ 90 9
โก
90 90 โอ้ย
โอ้ย
โก
91
สบายใจได้นะครับคนที่
สบายใจแล้วครับ
สบายใจเลยนะ
แท้
ตะกรุด
ชัดเจน
ชัดเจนครับ
ทองคำ
โอ้ตะกรุดทองคำ
แน่นอนแน่นอน
เจ้าของพระที่ภูมิใจมาก
ครับ
นี่
เจ้าของพระยังไม่รู้
แต่เครื่องใจเย็นแต่ของเครื่องบอกเฮ้ยมึงลงให้กูหน่อยสิ
ตอนแรกเจ้าของ
เจ้าของ
แถมมีโรเดียมด้วย
อ้าว
เอามีโรเดียมด้วย
มีครับ
โอ้ยสุดยอด
มี
ลอง20รายการ
เจ้าของพระยังไม่แน่ใจว่าเป็นทองคำ
ลังนึงมีกี่ขวด
12ครับ
12 ขวด 2 4 6 8 10 12พอดีเลย12พอดีอ้าวยังไงเข้ามาเลย3,200
ครบคนไหมเนี่ย ต้องซื้อเพิ่ม
จ้าโอเคเรียบร้อยนะ เดี๋ยวสัมภาษณ์เสี่ยแบงค์หน่อย หลังจากที่เราได้พิสูจน์พระแท้แล้วเป็นยังไงครับ
ก็เรามาพิสูจน์สแกนเลเซอร์ก็เป็นพระแท้นะครับ
ครับ
นะ พระที่มา ส่องด้วยกล้องนี่ก็
ครั้งแรก
นะฮะ อันนี้เป็นพระหลวงปู่ พระขุนแผนหลวงปู่ทิม
ครับ
รุ่น ปี15นะครับ
อืม
ครับ นะแล้วก็มีฝังตะกรุดทองคำด้วยนะครับตรงนี้
ครับ
อันนี้เป็นพระแท้
มี
100% นะครับตรงนี้
โอ้โหแล้วก็มีใบ cer ด้วยใช่ไหมครับรอบนี้
ครับมีใบ cer ให้ด้วยครับเนี่ยใบ cer ก็มี
อ๋อ
ใบ cer ให้2ใบนะครับ
อืมครับ
อันนี้เป็น ตะกรุดทองคำนี่ นะครับ โก 91%
โก 91% โอ้โห
ครับผม
สุดยอดเลย
ครับ
อ่ะโอเค
ครับ โอเคนะครับ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ก็
<laughs> มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
คง
เจ้าของบ้านแท้เจ้าของบ้านแท้อ่ะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
เจ้าของพระแท้ก็แต่ว่าแต่คนเจ้าของพระก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเลย <laughs> ที่ได้มาก็
ยังอยู่ลพบุรีอยู่เลย
เขาเรียกว่าพระเลือกเจ้าของอะ
ครับครับ
ได้มาโดยที่ว่าไม่นานเลยมันได้มาไม่นาน
อ๋อ โอ้โห จากคลิปแรกที่เรามานี่ยังงงๆอยู่เลยนะครับ
มันเลยไม่หลับอ่ะ
ยังงงๆอันนี้เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจว่า
คราวนี้มาเจอ เริ่มเข้าใจแล้วโอเค
จะได้หมดเลย
เรามา สแกน
ครับ
นะเลเซอร์สแกนพระนะครับตรงนี้
เลย
โอเค
ว่ามี
เอาไอ้หลังรถเอาไว้งั้นนะเดี๋ยว
มวลสารอะไรบ้างนะครับตรงนี้
ให้ไปส่งที่บ้าน
ครับครับ
เรารู้เข้าใจละรู้
ก่อนดิ
นะ
หมดเลย
โอ้วันนี้เราได้ดูอะไรหลายอย่างเลย
โทรบอกให้ไข่มารับหน่อย
นี่เครื่องมืออุปกรณ์พร้อมเลย
ครับครับ มีเครื่องมือครบเซต
นะครับโอเคนะครับ
ให้ไข่มารับก็ได้
ไว้เจอกันใหม่ครับ
โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ครับครับโอเค <laughs> สุดยอดเลย
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี